ก็สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอหนังเรื่อง The Shawshank Redemption เป็นหนังปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครับ โดยเรื่องราวนะครับเริ่มต้นที่แอนดี้ครับ คือนายธนาคาร และถูกส่งตัวมาจำคุกตลอดชีวิต ในข้อหาฆ่าเมียและชู้ของเธอ แต่เขาก็ปฏิเสธนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำ ในช่วงแรกที่แอนดี้เข้ามานะครับก็จะเป็นคนที่เงียบ เก็บตัว แอนดี้ใช้เวลาหลายเดือนครับ กว่าจะเอ่ยปากพูดกับใคร และคนแรกที่เขาพูดด้วยก็คือเรด เรดนะครับเป็นนักโทษผิวดำ ด้วยความที่เรดอยู่เรือนจำนี้มานานนะครับ เขาจึงมีสิทธิพิเศษเล็กน้อยในการหาของภายนอกเรือนจำเข้ามาได้ และสิ่งที่แอนดี้ขอจากเรดสิ่งแรกก็คือค้อนแกะสลักหิน เพื่อมาแกะสลักหิน แต่ความจริงแล้วแอนดี้นั้นนำมาเพื่อขุดเจาะกำแพงเพื่อหนีออกไป แต่มันคงใช้เวลาราวๆร้อยปีกว่าจะออกไปได้ เฮ้ๆ เสียงคำของเรด เรดเขาได้ฝากไปให้กับบรูคส์ซึ่งเป็นบรรณารักษ์ประจำเรือนจำไปให้กับแอนดี้ แอนดี้นะครับเป็นคนที่มีความรู้ จนวันหนึ่งเขาได้ไปช่วยพัสดีในการฟอกเงินที่ได้มาจากการทุจริต เขาได้เปลี่ยนจากเงินสกปรกให้เป็นเงินที่สะอาดได้ ในชีวิตของแอนดี้ก็เหมือนจะไปได้สวยครับ จนวันหนึ่งมีน้องใหม่เข้ามาชื่อว่าทอมมี่ ทอมมี่เป็นเด็กหนุ่มที่ติดคุกมาหลายแห่งเพราะว่าคดีลักเล็กขโมยน้อย ทอมมี่นะครับเล่าเรื่องราวที่น่าประหลาดใจอย่างหนึ่งว่า มีเพื่อนร่วมห้องคนหนึ่งได้ฆาตกรรมภรรยาของนายธนาคาร และชู้ของเธอ แต่ว่าสามีกลับรับเคราะห์แทน ในฉากนี้เนี่ย คนดูจะมีความหวังกับแอนดี้มากๆเลย เพราะว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย แอนดี้จะได้เป็นอิสระแล้ว แต่ไม่เลย พัสดีเรียกทอมมี่ไปคุย และจัดการฆ่าปิดปากทอมมี่ เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ พัสดีกลับบอกกับแอนดี้ว่า ทอมมี่พยายามหลบหนีจึงต้องยิงทิ้ง เมื่อแอนดี้ได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาจึงรู้ดีว่ามันไม่ใช่ความจริงอย่างแน่นอน เวลาต่อมานะครับ เขาได้ไปคุยกับเรดเพื่อนรักของเขา โดยบอกว่าแอนดี้นั้นอยากจะไปที่ไหน และพูดคำพูดแปลกๆกับเรดให้ฟัง ในวันรุ่งขึ้นนะครับ แอนดี้ได้หายไปจากเรือนจำอย่างไร้ร่องรอย ทำให้พัสดีต้องมาตรวจที่ห้องขังแอนดี้ครับ และมีอาการหัวเสียเป็นอย่างมาก มีการรื้อค้นจนทั่วและพบว่ามีรูขนาดใหญ่ อยู่หลังโปสเตอร์ดาราสาวในห้องแอนดี้ และหนังก็ได้เฉลยนะครับว่าแอนดี้นั้นหนีออกไปทางรูนี้ ออกไปสู่ท่อระบายน้ำนอกเรือนจำ เขาใช้เวลาขุดเพียง ยี่สิบ ปีเท่านั้นครับ และใช่แล้วครับ แอนดี้เขาได้เป็นอิสระแล้ว หลังจากนั้นแอนดี้ได้ตระเวนถอนเงินของพัสดีที่มีอยู่ในทุกธนาคาร ด้วยบัตรประชาชนที่เขามีจนหมดเกลี้ยง และเขายังได้ส่งหลักฐานการทุจริตของพัสดีให้สำนักข่าวได้รู้และออกหมายจับกุม เมื่อพัสดีรู้นะครับ จึงคิดว่าตัวเองยังไงก็ไม่รอด จึงยิงตัวตายเพื่อหนีความผิดในห้องทำงานของตัวเอง ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้ ต่อมาเรามาฟังการวิเคราะห์ต่างๆของหนังเรื่องนี้กัน
โดยเริ่มต้นจากตัวละครตัวแรกเลยนะครับ นั่นก็คือ แอนดี้นะครับ แอนดี้นะครับเขาเป็นคนสุขุมแล้วก็เขามีความแตกต่างจากนักโทษคนอื่นก็คือ เขามีจิตใจดีและมีความอดทน แล้วก็มีความหวังอยู่เสมอ เขาเนี่ยมีความฉลาดรอบคอบแล้วก็วางแผนได้ดีครับ เรดนะครับเขาเป็นเพื่อนสนิทของแอนดี้และเขาก็มีฉายาที่เป็นคนหาของได้ทุกอย่างนะครับ เขาถูกขังในคุกมากว่าสามสิบปีแล้ว เขามีความหวังที่ได้รับจากแอนดี้และเขาก็เป็นตัวละครสำคัญในการดำเนินเรื่องนี้ครับ บรูคส์นะครับเขาเป็นคนที่มีจิตใจดีมีน้ำใจ เขาถูกขังมามากกว่าห้าสิบปีเขาเป็นบรรณารักษ์ประจำเรือนจำ เขาได้รับทัณฑ์บนแล้วก็ เขาเนี่ยเป็นคนที่ยึดติดสถาบันอย่างมากเลยนะครับทำให้เขาเนี่ยจบชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายหลังออกจากเรือนจำแล้วนะครับ ทอมมี่นะครับเขาเข้าคุกตั้งแต่อายุสิบสามปี อยู่ในเรือนจำและถูกย้ายมาหลายที่นะครับเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์และมีความมุ่งมั่น แต่ต้องมาจบชีวิตด้วยการที่ตัวเองพูดความจริงออกมา พัสดีนะครับเขาเป็นคนที่เชื่อในพระเจ้าเขาโหดเหี้ยมฉ้อโกงรับเงินใต้โต๊ะนะครับ เขาใช้อำนาจในทางที่ผิด เขารับเงินเนี่ย มากกว่าชีวิตคนนะครับ และเขาก็สั่งให้แอนดี้เนี่ยทำเรื่องที่ไม่ดีเกี่ยวกับการฟอกเงินและภาษีนะครับ เรื่องราวที่สะท้อนสังคมนะครับในเรื่องนี้ สะท้อนให้เห็นถึงสังคมคนคุกและเรื่องราวของคนในชีวิตในเรือนจำนะครับ สังคมที่ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอด แล้วก็การถูกข่มขืนการถูกรังแกเนี่ยทำให้เขาเนี่ยต้องพยายามทำตามและยอมรับมันไปได้ทุกอย่างนะครับ สังคมคุกในสมัยก่อนนะครับแตกต่างจากปัจจุบันโดยการขังนักโทษเดี่ยวในในคุกมืดนะครับเป็นการลงโทษที่ทารุณ รุนแรงนะครับจึงถูกยกเลิกไป รวมถึงการซ้อมและการฆาตกรรมนักโทษนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถทำได้เหมือนสมัยก่อนแล้วเนื่องจากคุกเนี่ยถูกเปิดออกแล้วก็มีการตรวจสอบมากยิ่งขึ้น บรุกนะครับที่เขายึดติดสถาบัน เขาจะกลับไปสู่โลกสังคมปกติได้อย่างไรในเมื่อเขาใช้ชีวิตไปมากกว่าครึ่งในคุกนะครับ ครอบครัวที่มีชนชั้นและฐานะดีกว่านะครับมักจะเป็นใหญ่มากกว่าคนธรรมดาสามัญชนนะครับ สังคมสมัยนั้นนะครับมีเกี่ยวกับการเหยียดเพศนะครับเช่นการรักร่วมเพศชายรักชายนะครับ
ก็จบไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องนี้ หนังเรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังที่แสดงเรื่องราวเกี่ยวกับความยุติธรรม ความหวังความเป็นมนุษย์ แสดงให้เห็นถึงความทุ่มเท ความฝันที่เป็นจริง มิตรภาพของกลุ่มคนที่ไม่ค่อยมีใครรู้ แสดงถึงช่องโหว่ของกฎหมาย มีเนื้อหาที่ทุกคนสื่อถึงได้ เช่น การทำดีอาจจะไม่ได้ดีเสมอไป ความเท่าเทียมกันของสังคม รวมไปถึงการแสดงและบทละครของมอร์แกน ฟรีแมนที่ดีเยี่ยม รวมไปถึงนักแสดงคนอื่นๆอีกด้วย หนังเรื่องนี้จึงได้รับรางวัลหนังยอดเยี่ยมตลอดกาล กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมและรับฟังครับ
Nobody knows where all the years go. Where all the years go. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows where all the years go. Where all the years go. What a time, what a time, what a time to be alive. Nobody knows.